มีแต่คนขับรถหานั่งนะข้อย <laughs> ไปเด้อเด้อพี่น้อง ไปเที่ยวกันเด้อ
คือบักเบิดตัวข้างมันน่าเบียดจริงข้างในโน่เนาะ
มองนี่
เออ
เออคืออยู่
มองกันแก้มขึ้นมาคือกันนะ
เออ นี่อันนี้นะกระบำบังคือจังอันก็เลยว่ากูว่าโอ้ย
เออตัวนี้
บ้านข่อยกินตอนนั้นเนาะ
เพิ่นก็
แล้วเราเศร้าตาม
สองโลเจ็ดสองโลแปดคือกันเนาะ
เราสู้
นั่น
แม่นบอกคิดไม่ตรงแล้วเศร้าตามเลยเย็น
แล้วเฮ็ดแต่ก๋วยเตี๋ยว
ก็บอกว่าเราเฮ็ดแต่ก๋วยเตี๋ยวเราบ่ได้ตาม เราซิมบ่ได้เราเศร้าตาม
บ่บ่เสะได้เย็นเราตามหวาน
เนี่ยแล้วก็ต้ม
เราซิมบ่ได้นะ
เห็ดหวานว่ะ
อืมตามบักหุ่งก็หวานยังก็หวานเลย
เราเราซิมคือเก่าบ่ได้หมอบ่ให้เรากินเผ็ด
เบิ่งรุ่นหนาจะว่ากูว่าหนาคือบักเบิ่ง
เบิดจ้ะ
ลูก
ลูกมันนั่นแหละ
อ้ายอีนางอันนี้ก็ไปว่าน้ำบอกมันกิน
ไปเห็นมันจมไปนั่นคือเพชรแต่ว่าเบาไฟนะว่า ยายโดนเห็นน่ะมันจะคือดำยังหน่อย แต่พอมันเกิดใหม่หรอกอะ แล้วลืม
ลืมเลย เอามาอีกแม่สะโต
หานี่ดอกกิน แต่ไปกินอยู่ก็ ผ่านไป
โอ้ยนะ
มันกินยากเพราะมันหัวแสบ
บอกเอาเสะเลยตามมาก่อน
มันก็ที่ได้ผมทำกินคือ
ตัวจะเมนเหี่ยวกันเมน
ปานนั้นแพงสิ เหม็นแต่คนก็ยังกิน คือทุเรียนเนี่ยเหม็นเหม็นฉันก็ยังแพง
เออไปเมื่อวานบักลายหนึ่งบ่ได้แพงเนาะจริง ก็เลื่อนมีแต่หน่วยงามๆร้อย
ทุเรียนยังหลาย
มันไม่แซ่บมันไม่
สิบห้าบาท
อันนี้ตัวนี้
แซ่บเหมือนเก่า
เขาคือว่าเส
เป็นตาคอยแบบผู้บอกไข่
มันเป็นทุเรียนอย่างกู
เอาขายขายขายโหลดไปสิกินนั่นละขาย
เอาตัวนี้
มันแดดบ่
หั่น ตัวนี้มันมีแต่กระปุด
อืม
มันคนละล้านเอาที่เมืองล้านได้
พอได้ไปแล้วเขาเลยซื้อผู้ว่างบ่ได้ไปสั่งแล้วแหละ
เออ คือโหลด
มากินน้ำกันมานะ
เอา
เอามากินไม่อิง
เอาเลย
มากินน้ำกันเอา
เขากินเขาเขามาแต่เมืองเด้ล่ะ
น้ำสั่งกระแปงเอาไง
เขามาแต่เมือง
ฮะ
ไปเมืองเต็ดดีเด
เขามาแต่เมืองอุบล
เข้าไปเนี่ย
ซื้อของ
เขาไปเอาของ
เออไปซื้อของมาขาย
เออ
เฮ็ดเองเฮ็ดเองบ่เดียวนี่
ขายของคือกันบ่
ว่า
นะ
เขาเฮ็ดเองเอา
มันเสียงอีหยังตุกตักตุกตัก
ขายคือเจ้าหั่นบ่
เออ
สตาร์ทรถเอามันไปไสเอาของ
อืม เด้ ร้านนั้น
โอ้ยอันที่ได้ไปเอาทุนที่ดินก็เลยไปแต่เด็ก
โอ้ไปเอาทุนอยู่ไส
มันเรียน
นี่
บอกเพชรมาถามกูว่าแม่เฮาว่าเฮ็ดเฮ็ดจังไดแม่เฮาจังสิได้แม่ดีเด่น อยากให้อยากให้กูได้แม่ดีเด่นเฮ็ดจังไดล่ะแม่เฮาผมจังสิให้แม่เฮาเป็นแม่ดีเด่นเอา
อืม
กูก็บ่จักแล้วมึงก็ไปโรงเรียนมึงก็ตั้งใจเรียนก็เฮ็ดเด็กเป็นเด็กดีๆในตี้เฮาว่า ปฏิยาก็ยังได้เป็นแม่ดีเด่นนะ
เอาลูกเขาเก่ง
เออ
ลูกเก่ง
น้ำมันจะบอกว่า
ตั้งเมื่อก็ตั้งปั๊มน้ำมันบ่
โอ้
ร้านไอ้นั่น
ตัดผมไหน
อืม แค่นี้มันมีบ่ร้านเสริมสวย ร้านตัดผม
ค่ะนั่นคือฝั่งลาว น้ำตอนน้ำท่วมตอนนี้น้ำมันลด ตะกี้น้ำมันท่วมฮอดพี่แม่นบ่
ยินบ่
ฮะ
แต่ละบ่ปวดท้อง
ไปไปไป
โอ้โหปวดท้อง
มานบ่ ปลาหน่อย
โอ้ปวดท้อง
ว่าแบบได้
ปวด ปวดปวดปวดท้อง
มีเหือนะ ใช่เบิ่งแหน่
ปลาน้อย
ใช่ เออ ปลาขาวแผกบ่
ครับ ไปเสียบเบ็ดมันเนี่ย
อืม
เงือเบ็ด
มา มาวานหัวเมื่อวะ
ครับ <laughs> มืออยู่
อันนั้นมีบ่
พอได้กินเนาะ
ครับ
มีบ่
เออจะมา มาจอบวานสู่สู่ยามบ่ อ่า ซื้อถือซื้อถือซื้อตั้งไว้แล้ว ค่ะนี่สวนแม่ดอง ยามนั้นเพิ่นก็ปลูก ปลูกแอ มันแก้วค่ะ แต่ตอนนี้เพิ่นปลูกหญ้า อยู่กลางดอนเลยเนาะค่ะ อยู่ บ้านสองคอน อำเภอโพธิ์ไทรค่ะ ทางจังหวัดอุบลราชธานีคือมา เยี่ยมหลานน้อยค่ะ เป็นคุณย่า ป้ายแดงค่ะ มา ได้รับขวัญหลานน้อยค่ะมื้อนี้ก็เลยลงมาเลาะ นี่คือ น้ำโขงค่ะ นี่คือดอนอยู่ ในน้ำโขงทางแง่ บ้านสองคอนนะคะ ค่ะก็สิอยู่นี่หลายมื้ออยู่ปะ มากับหลานน้อย หลานใหญ่ <laughs> หลานชาย ค่ะนี่คือบ้านแม่ดอง
เป็นด็อกเตอร์แล้วค่ะ
เฮ็ดโทรศัพท์เป็นข่อยจังซี่
เออ
ยังบ่เฮ็ด
พี่น้องเอ้ยอยู่ เนี่ยคนเฮ็ดกินแซ่บเนาะอยู่บ้านก็เฮ็ด มาเฮือนดองก็ก็เป็นคนเฮ็ด <laughs>
ลองเฮ็ดให้กิน
เออนี่คือต้มปลาต้มปลานิลค่ะ ต้มส้ม ใส่มะขามเปียก แต่แม่ดองน่ะบ่กินผงนัวเด้อพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่อยากรับประกันความแซ่บ <laughs> แม่ดองบ่กินผงนัวข้อยก็สิแยกใส่ต่างหาก บ่อยากส้ม
เฮ็ด
เติมมะนาวลงไป เป็นตาแซ่บบ่
แซ่บ
อ่า
กันไปเนี่ยกันไปยังเก่า เอออยาก มันอยากหัวทำไมมันจะ มันจะมาหัว
เดี๋ยวมาอยู่พี่
มันจะวิ่งไปมันจะปล่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยสูบแบบ ไป ไปเปิดไป ยืดขึ้น มันเดียว เออ จะใส่เบิดบ่ลูก ยังยังลูกหนึ่งบ่
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง